วันหนึ่งนางยักษ์ได้ออกหาอาหารตามปกติ และปกติได้ออกจากปากถ้ำไปในวัย8 ปีสินสมุทรในวัย8 ปี ด้วยวิ่งเล่นด้วยภาษาเด็กจึงได้ไปเจอกับ ได้วิ่งเล่นและได้ไปเจอกับปากถ้ำจึงได้เปิดออก และไปว่ายน้ำเล่น และได้ไปเจอกับฝูงเงือกฝูงหนึ่ง จึงได้ถามไปว่า
ถามไปว่า นี่มันตัวอะไร นี่มันมีหางมีหาง เล็บ ข้างบนเป็นมนุษย์ข้างล่างเป็นปลา
จึงได้ลากนางเงือกนั้นให้ไปให้พระบิดาดู พระบิดาจึงตอบลูกด้วยความปราณีว่า
ไปจับมาทำไม เดี๋ยวแม่มันก็ด่าหรอก แม่มันก็ด่าจับ
สินสมุทรจึงได้ถามพ่อไปว่าทำไม
ทำไม ทำไมแม่ จับ
แม่ถึงโกรธ พระอภัยมณีจึงได้บอกความจริงไปว่า
นางยักษ์จับมา เอามาเป็นผัว
นางเงือกจึงได้ฟังอย่างนั้นจึงได้บอกพระอภัยมณีเกี่ยวกับแผนการหนี
ข้าช่วยเจ้าหนี น้ำเข้าถ้ำ ข้าจะช่วยเจ้าหนี แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าว่าเจ้าจะปล่อยข้าไป
ได้
จึงได้เล่าแผนการหนีนางยักษ์ให้พระอภัยมณีจึงได้ไว้ชีวิตเจ้าเงือกตนนั้น และนางยักษ์ได้กลับมาจากการหาอาหาร
นางได้นอน
และได้หลับนอนตามปกติด้วยกัน และในวันนั้นนางยักษ์ได้ฝันว่ามีเทวดามาทุบตี มาเปิดประตูถ้ำและทุบตีนางเหยียบเยี่ยนตาย นางจึงตื่นและถามพระอภัยมณีว่า
ข้าฝันร้าย ฝันว่าเทวดามา ข้าจะเป็นอะไรไหม
พระอภัยมณีจึงได้กล่าวอุบายลวงว่า ให้นางผีเสื้อสมุทรนั้นไปจำศีล อดกินอดข้าวอดข้าวอดน้ำ เป็นเวลา3 วัน 3 คืน
เจ้าต้องไป อดข้าวอดน้ำ3 วัน 3 คืน
นางยักษ์จึงได้ยินอย่างนั้นจึงเชื่อจึงได้กล่าวถามนางเงือกว่า
อย่า
อย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่าดื้อกับพ่อ
และนางยักษ์จึงได้ออกไปในตีนเขาเป็นเวลา3 วัน 3 คืน ดังนั้น เงือก เจ้า และนี้สินสมุทรก็ได้เปิดประตูถ้ำ นำพระอภัยมณีมาหานางเงือกที่ชายหาด
ไม่
จึงได้พากันไปที่เกาะแก้วพิสดาร
บอกข้ามา
ขี่แม่ก่อน
เก็บ
ผ่านไป3 วัน 3 คืนนางยักษ์ได้กลับถ้ำมา แล้วจึงได้พบว่าไม่มีลูกไม่มีพ่อเอ้ยไม่มีพระอภัยมณีและลูก จึงได้
อะไรผีผู้ชาย อ้าวผัวกับลูกไปไหน
ด้วยความเศร้านางจึงสลบไป และนางนั้นได้ตื่นมาด้วยความโกรธแค้นจึงได้ออกตามหาพระอภัยมณี และสินสมุทร
ใครกล้าดีเอาผัวกูไป กูจะตามไปฆ่า
ก็ตัดไปที่สินสมุทรและ สินสมุทร และนางเงือก ได้พากันหนีไปที่เกาะแก้วพิสดาร
นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ตัวดำเหมือน
บอกที่อยู่พ่อเจ้ามาแม่จะไม่โกรธเจ้า
ไม่เจ้าไม่ใช่แม่ข้า
อย่าเชื่อแม่เถอะแม่แค่แฝงร่างมาตามหาลูกเท่านั้น
ข้าไม่เชื่อ
แล้วก็พาไป บ้าน
นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย ตัวดำ ตัวดำแล้วตูดมันเป้
ลูกทรพี
เขาทำนางเงือกก่อน
แล้วก็ไปหานางเงือกต่อ ก็มี ครึ่งกับเพื่อน พ่อกับแม่เงือกตัดสินใจ พ่อกับแม่เงือกตัดสินใจถ่วงเวลาแม่เงือกกับพ่อเงือก แล้วถ่วงเวลา เฮ้ย ผัวกูอยู่ไหน
ไม่บอกมึงหรอก
จะบอกทำไมอ่ะ
น่ารักดี มึงจะบอกหรือไม่บอก
บอกก็ได้
อยู่ที่ไหนพากูไปอย่างนี้ ไปไปอย่าไปนู้น
นู่น
ตามมานะ
เฮ้ยมาเร็วๆ นี่ใช่ไหมผัวกูอยู่ไหน
นู่น
เอ้าโกหกกูใช่ไหม
ตายดิตายดิ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว เออพระฤาษี โอ้ย พระฤาษี มายุ่งอะไรกับผัวกูเอาผัวกูไปทำไมมันใช่กิจของศีลไหม นั่งจับ นั่งจับ
โอ้ย อีนางยักษ์อีจังไรหน้าไม่อาย
เฮ้ย
เอาผัวคนอื่นไป
เฮ้ยมันไม่จริงหรอกแกมายุ่งอะไรกันนะ
แกไม่มีสิทธิ์มาคีม
เฮ้ยอะไร เอาผัวกูมา
ไม่ได้ ไม่ได้มา
นี่เอาผัวกูมา ยอมให้ผัว
ตายตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ครับ ครับ